แล้วครับคุณหนึ่ง
ไม่ต้องตั้งเบรกแล้ว
คุณหนึ่งครับตัวแรกของทริปนะครับวันนี้อย่าให้หลุดนะครับ เอาใจช่วย
มีบอก
อย่าให้ช่วย เอาใจช่วยนะครับ อันนี้เป็นหน้าเป็นตาของทริปเลยนะครับคุณหนึ่งครับ
เอเวต เอเวตเอเวตทำงาน
เอเวตร้องลั่นเลยนะครับเมื่อกี้นี้นะครับผม อยากจะรู้เหมือนกันว่าภายใต้ผืนน้ำอันนี้มันจะเป็นตัวอะไร
เอาเอา
เอา เอ้ย แหม action มันได้จริงๆยืนแอน
เฮ้ยสายมันออกอย่างเดียวว่ะ เฮ้ยโอเข็มขัดพี่ทีนี่อยู่บน
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลี้ยงดีๆเลี้ยงดีๆครับคุณหนึ่งครับ แหมคุณหนึ่งหัวใสเลยครับข้างหลัง
โอ้โหสุดยอดครับตัวแรกของทริปนี้
อ่ะ เป็นไงบ้างจะดูเลยเอาให้อยู่นะเอาให้อยู่นะ เราเพื่อนๆในทริปนี้ทีมปูแก้วนี้รอดูอยู่ครับ
มันต้องเอาเข็มขัดด้วยเหรอ
ถึงจะต้องใช้เข็มขัดเยอะเลยเหรอครับอ่ะคุณโอครับช่วยหน่อยครับฝ่าย support ครับเราทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่ยืนมองครับ
ได้แค่มอง
ได้แค่มอง
ใจเย็นใจเย็น
เอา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  เอาอยู่เว้ย น่าจะเป็นโฉมไซส์ใหญ่นะครับ
ใช่แล้วไอช่อนตัว
ฮะ
ช่อน
เฮ้ยช่อนเหรอ พูดเป็นเล่น
ถ้าถ้าว่าโชว์ไม่ไอ้ถ้าไอ้ซอยวิ่ง
ไม่ไม่ลากยาวเหรอ เออว่ะพูดถึงว่าปลาช่อนมันยิงดิ่งออกนะเมื่อกี้นี้ใช่ไหม เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ลุ้นดูไว้ลุ้นดูลุ้นดู ขึ้นมายัง เราให้เวลากับคุณเต็มที่ครับแต่คุณอย่าปล่อยให้หลุดแล้วกันเครื่อง ไหลไปไหลไปไหลไป เพื่อนๆของเราก็ ทำหน้าที่กันได้อย่างเต็มที่แล้ว
นานจะอัดอย่างนี้ที
เอาให้สักหน่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เอาเว้ยเอาเว้ยปลายเอ็นนะครับปลายเอ็นโอ้โห มันอยู่ไหนครับเรายังรอกันอยู่ฮะเอ็นเกือบ ออกไปหลายเมตรอยู่ กว่าจะเอามันกลับมาเราก็ต้องใช้เวลานิดนึง
ดูนี่มันตัวอะไร ขึ้นยังลูกพี่
ยังเลย
ลูกพี่เลี้ยงไว้ดีๆลูกพี่ลูกพี่ทำให้ผมไม่ได้เล่นนะครับผมต้องเอาคันขึ้นเพราะคุณลูกพี่นะครับ
ผมแล้ว
ใช่ไหมขาวๆอ่ะ
ขาวยัง
ยังยังขาวก็ไม่น่าจะใช่ช่อยได้นะ
ลอยมายังลอยมายังลอยมายัง
ขึ้นมายัง
ช่อยคนใหญ่
ยังนะครับยังไม่เห็นนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เราทำได้แค่มองครับ มองไปเรื่อยๆครับ
เยอะเว้ย
อ่าอย่าเพิ่งโขมมาฝั่งนี้กันหมดครับ เดี๋ยวจะ เป็นเรื่องครับ
เนี่ยขาวไปแล้วไอ้โฉม
อ่ะโฉมใช่ป่ะ
ตัวเบลเลอร์เลย
โสมใช้ไหนโสมใช้ไหนโอ้ย เออ
เยี่ยม
นี่จับห่างได้
โอ้โห ไซส์หลายโลอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้
จับห่างได้ใช้เหยื่ออะไรเนี่ยกลางนะ
แน่นอนครับแน่นอนครับคุณหนึ่งครับหันมามองก็โอ้โหดู ไม่เล็กนะครับไม่เล็ก เปิดทริปด้วยโฉมใช้โอ้ยหน้าประมาณ ห้าหก โลได้
อ่านั่งมานั่งชมเออสวยสวยสวย
โอ้โหไซส์สวยเลย หันข้างตะแคงข้างด้วยโอ้โหเป็นไง แน่นอนแน่นอนโอเคครับคุณทำดีแล้วครับผมวันนี้แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ตัวเดียว
อ่า
สอง